ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังระบาดอย่างแพร่หลายในขณะนี้ เรามาช่วยกันเปลี่ยนทุกๆที่ให้กลายเป็นโรงเรียน เพราะการเรียนรู้ต้องดำเนินต่อไป โรงเรียนบ้านสันกลาง ภูมิใจนำเสนอ Blended Learning All Over Online การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบผสมผสานเพื่อการเรียนรู้อย่างทั่วถึง ประเทศไทยมีการประกาศมาตรการปิดโรงเรียน กระทรวงศึกษาธิการได้ออกมาตรการด้านการเรียนรู้มารองรับ ด้วยการเรียนในรูปแบบต่างๆ เช่น On-site On-air Online On Demand และ On Hand โดยพิจารณาจากเงื่อนไขความพร้อมด้านอุปกรณ์ ความพร้อมของผู้ปกครอง และความพร้อมตามช่วงวัยของเด็ก สำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนให้ดีกว่าเดิม เพราะการเรียนรู้ยังต้องดำเนินอยู่ แม้นักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้ตามปกติ โรงเรียนบ้านสันกลาง นำโดยนายสุทธิพงษ์ ธรมา ผู้อำนวยการโรงเรียน สมาคมผู้ปกครองและครูเอเมก พร้อมคณะครู ได้ร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ มีการประชุม ปรึกษาหารือ ร่วมกับผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อให้ทราบถึงแนวทางปฏิบัติ โดยผู้ปกครองสามารถจัดการเรียนการสอนให้แก่บุตรหลานที่บ้านได้ ผ่านซูมแอปพลิเคชัน ในระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา สามารถส่งสัญญาณภาพและเสียงของครูและนักเรียน ทำให้สนทนาโต้ตอบกันได้ นำเสนองานสอนในรูปแบบต่างๆ และยังสามารถบันทึกวิดีโอการสอนไปพร้อมกับการเรียน ทำให้นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนย้อนหลังได้ มีการประเมินผลและติดตามงานของผู้เรียนผ่านการเล่นเกม ทำกิจกรรม ใบงาน หรือแบบทดสอบผ่าน Google Form ส่งผลให้กิจกรรมการเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เพื่อให้นักเรียนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการศึกษา โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ผ่านการเรียนออนไซต์และออนดีมานด์ เกิดเป็นนวัตกรรม Blended Learning All Over Online การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบผสมผสาน เพื่อการเรียนรู้อย่างทั่วถึง ดังนี้ 1. Blended Learning Extra Care การเรียนการสอนออนไลน์ที่ดูแลเป็นพิเศษ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผ่าน Zoom Application ครูผู้สอนสามารถสนทนา ทำกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการดูแลแบบพิเศษจากครูประจำวิชา ติดตามงานผ่านไลน์กรุ๊ป ทำแบบทดสอบโดยใช้ Google Forms 2. Blended Learning Hybrid คือการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน ผ่านการเรียนแบบ On-site และ On Demand เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ปกครอง ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 และปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA ของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
จับหัวหัวข้างหูหัวไหล่จับ
จับไว้ไว้จับจมูกปากตา
จับแขนจับขา แล้วก็จับ
จับขาแล้วก็จับ
หัวข้าง ไวไวจับจมูกปากตาจับแขนจับขาแล้วก็จับดึง
What would you feel if the ice cream fell down? What would you feel?
Sad.
What would you feel? Do you feel surprised or sad?
Sad.
Oh, Kobo will feel sad when her ice cream fall down on the floor. Yes, we will feel very sad, right?
มีสีแดง อยู่บนเค้กอยู่บนไอติม แล้วก็เอาไปทำน้ำปั่นก็ได้ เอาไปทำเป็นไอติมก็อร่อย
รี่แน่ๆเลย
คืออะไรนะ คืออะไรนะ ใครตอบกูตังได้บ้าง
ตอบสตรอเบอรี่
ไหน เหมือนมีคนตอบถูกใครนะ ใครตอบนะเมื่อกี้
สตรอเบอรี่
ถูกต้องมันคือสตรอเบอรี่นั่นเอง ว้าว ใครชอบทานสตรอเบอรี่บ้าง
What is Emma doing?
Emma is watching her phone.
Okay.
Watching her
All right. All right. Thank you very much, Quinn. You're very close, sir. She's looking at something. Okay. So everyone, please read. Boys be Bruno, girls be Emma. Okay.
From all of you, okay? So is there anyone who wants to volunteer and go first?
นี่
All right, Hanwa, you can start.
Hello, my name is Tanwa. I am a chef. I cook a food
Okay.
in kitchen.
All right.
I like chef because I like to cook.
WHO, who, okay? Laughing, are you looking at me? Please look on the screen, everyone, and repeat, okay?
Yes.
Who is this? Who?
Doraemon.
Who is this?
Doraemon.
It's Nobita. Yes. Who is this? Who?
Nobita.
This one first. Who wants to start? This one first. What is 8 to the nearest whole number? Do you remember? What do you do?
Yes. 9.
9. Is this 9?
Yes.
Yes.
Okay.
เราใช้คำราชาศัพท์เพื่ออะไรคะ
ให้เกิดความสุภาพ
เก่งมากลูก เราเนี่ยใช้คำราชาศัพท์เพื่อทำให้เกิดความสุภาพนะคะ นอกจากทำให้เกิดความสุภาพแล้ว ยังแสดงถึงการยกย่องเคารพนับถือนะคะ
ให้ประวิสัญชนีนะคะ ก็คือรูปของเขานะคะ ไม่มีรูปสระอะอยู่ในคำนั้นเลย แต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงอะหนึ่งเสียงใช่ไหมคะอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสามค่ะ
องุ่น
ฉันรักคุณแม่
มาม่า
โอ้ เก่งมากเหินหาวเหินหาว我爱妈妈คนต่อไปน้องมิน
我爱妈妈
เหินหาว
Blended Learning all over online เรียนแบบตัวต่อตัว บนโลกออนไลน์ สะดวกสบายกว่าใคร และได้ใกล้ชิดกับครูผู้สอน เพราะการศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ